พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับ ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับ วันนี้นะครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญานะครับผมความผิดฐานแจ้งความเท็จนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามเจ็ดนะครับ ผู้ใดแจ้งความอันเป็นเท็จ แก่นะครับผมเจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่น หรือประชาชนเสียหายนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ความผิดในมาตรานี้นะครับผมเจ้าพนักงานนะครับ อันหมายความได้ว่าทั้งเจ้าพนักงานตำรวจ เจ้าพนักงานกรมที่ดิน เจ้าพนักงาน ทุกกระทรวงทบวงกรมของเจ้าที่ของรัฐครับผมไม่ได้จำกัดนะครับว่าเป็นเจ้าพนักงานในกระทรวงหรือทบวงกรมไหนนะครับ วันนี้นะครับผมจะ พามาดูคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับฎีกาที่ หนึ่งสามสองเก้าทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม ที่ดินของจำเลยนะครับ มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ต่อมาจำเลยขอให้ทางราชการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์โดยใช้รูปถ่ายนะครับ ทางอากาศสำหรับที่ดิน นั้นให้แก่จำเลยอีกนะครับ โดยจำเลยนะครับ แจ้งต่อปนะครับ เจ้าพนักงานที่พิสูจน์สอบสวนที่นายอำเภอแต่งตั้งดังกล่าวข้างต้นว่าที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับ ยังไม่เคยมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์มาแต่ก่อนนะครับผม ทางราชการจึงได้ออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ให้แก่จำเลยนะครับ แม้ภายหลังผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ จะสั่งเพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์ดังกล่าว เพราะเหตุที่จำเลยนะครับ แจ้งความอันเป็นเท็จนะครับ ก็เห็นได้ว่านะครับ เกิดความเสียหายขึ้นแล้ว การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานแจ้งความเท็จตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตราหนึ่งสามเจ็ดนะครับ จากที่ความรู้ที่ให้ไปนะครับ เราจะเห็นว่าการแจ้งความเท็จนะครับ ข้อความอันเป็นเท็จนะครับ อ่า ไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานอของรัฐนะครับ ถือว่าเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสามเจ็ดครับ ต้องระวังโทษสำหรับความผิดตามกฎหมายนะครับผมจากที่ความรู้ที่ให้ไปก็เป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับ ว่ามาจะไม่ได้กระทำความผิดตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลนะครับ ขอกล่าวท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรม แล้วยากจนทางสภาทนายความยินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ หากท่านยากจนแล้วไม่รับความเป็นธรรมจริงๆครับผม ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์ ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวล ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ ทนายความวิถีพุทธ และเนติบัณฑิตไทย สวัสดีครับ